รับเป็นเปดป้าเราอะก็ผู้ผ่าไม่ว่าค่ะดูดูดูนางดูแต่ว่าเราซะเองที่แบบไม่มั่นใจอะพอพอได้เล่นฉากแบบนี้เรารู้สึกว่าแบบจากที่เคยเล่นหอมใสๆแล้วมาก้าวกระโดดแบบนี้ผู้ผ่าเขาจะมีแต่แบบมินต้องทำให้เต็มที่นะ,<ว>ะได้บทบ,บาทนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขามีแต่แบบ โอ้ยสงสารเต้ยต้องมาจูบก่อนหิวเออเพราะว่าเขาก็ดูแล้แบบว่าทำไมมิ้นจูบแบบเปิดปากน้อยเขาดูแบบละเอียดเขาดูละเอียดแรงมากใช่เขาแบบว่าบอกเลยว่าแบบเธอต้องทําให้ได้ดีกว่านี้เจ้าปูผาเราแล้วก็งีบสีเขาเหมือนแบบเขาเหมือนแบบพอเห็นเรื่องนี้เราได้พลิกคาแรคเตอร์เขาก็อยากเห็นเราแบบ แอดวานไปมากกว่านี้เออเขาก็บอกว่าแบบฉันสงสารเตยอย่างบอกเขาไม่ถามเาบอกเธอไม่ห่วงฉันหึงเลยเหรอไม่อ่ะมาถามดาวิมาถามว่ามินมินพี่ผาห่วงไหมโอ้โหไม่กว่าแกแต่แต่ไหมไม่หึงไม่ห่วงไม่มีอะไรเลยแต่แบบพี่ผาแบบอะไรของวันนี้ต้องเล่นเลิฟซีแล้วเลิฟซีเรื่องนี้คือเยอะมากเขาบอกว่าต้องทําให้ดีนะเขามีแต่แบบกดดันอ่ะเออแล้ก็ไม่หึงเลย เออเขาไม่ห่วงแต่ไม่รู้นะต้องลองไปถามเขาว่าแบบลึกๆห่วงหรือเลปล่าแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะผลักด,ดันให้เราแบบตั้งใจทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล <aki> ้วนี่รู้สึกยังหนุนอการปลดล็อกออกมะก็ปลดล็อกนะพี่เพราะว่ามันเขินรจริงๆอ่ะมัน,นเคอะเขินมันแบบไม่รู้ว่าต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยทำตัวไม่ถูกอ่ะรวมกับเขาก็พยายามแบบ หลายเทคอยู่เหมือนกันค่ะแล้วถ้าเรื่องหน้าจะต้องเลิกซีนเเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องเลิกซีนในตอเดือดหนูไม่ได้ดูในตัวเองในเออดูไม่ได้ดูไฟแล้วนะเมื่อก่อนเราเล่นลงมุมไฟเยไม่มีแล้วก็มันเหมือนแบบว่าโอเคเรื่องนี้เราอาจจะเล่นไม่เต็มที่แต่ถ้ามีเรื่องหน้าเราก็เข้าใจในมุมมองตัดต่อแล้วเนาะเราก็จะแบบโอเคตั้งแบบเปิดใจให้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าคือตัดแบบนี้ไปที่เลิกซีหรือว่าถ้ามีบทที่แบบว่าแซ่ดูที้เราสร้างบทกได้แล้วก็ต้องดูกับบทด้วยค่ะถ้ามันเหมาะสมที่จะไปออะไรย่างงเี้ย คือไม่เคยเล่นนะครั้งแรกที่เล่นแบบเดือดขนาดนี้ก็ตื่นเต้นไหมอ่ะพอสิบปีมาเจอความไม่ห่วงไม่หึงนี่มันมันยังไงฮะมันยังไงอะต้องถามผู้ข่าละสิบปีไม่ห่วงฉันเลยหรออะไรอย่างเงี้ยมันเขาไม่ไม่ได้ถามเขาแต่มิ้นเดาเองว่าเหมือนเราอยู่กันด้วยความเข้าใจอะค่ะมากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนสมัยเด็กๆเขาก็จะแบบ ถึงห่วงตอนนี้เขาก็เริ่มรู้แล้วว่าเราแบบสิบปีแล้วไม่ได้มองใครเลยอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มองใครจริงหรอคือจริงจริงคือแบบเป็นแฟนคนเออมันจะพูดยังไงว่าแบบก็เป็นแฟนคนแรกแล้วก็ชี่ไปดูจุดชื่อแตพี่สม่ไหมก็อยู่ก็อยู่กับปูหาเนี่ยก็เก็เรื่อยๆร่อะค่ะถ้าได้ยังแฮปปี้แบบนี้ทุกวันคือตอบไม่ได้เนาะว่าในอนาคตเราจะเป็นยังไงแต่ว่า ทุกวันนี้ก็ยังแฮปปี้เออแล้วอนาคตเราเห็นหรือยังยาหลายๆพู่เขาก็มาขอแต่งนันไปหมดแล้วนะให้เพื่อนๆไปก่อนพี่ๆไปก่อนไม่รีบไม่รีบค่ะเราใจเย็นเหมือนกันนะเย็นมากค่ะเย็นเยือกเหมือนน้ำแข็งแบบว่าั้วโลกเหนือเลยอ่ะแล้ววันนี้สิบปีมันยังทำนี้ให้สิบนีเว่าเราเป็นแฟนตลอดเวลามันเหมือนเพื่อนอะ เท่าไหร่ปีละวปีบ้าสิปีสิบปีสิบเอ็ดจะเข้าสิบเอ็ดย่างสิบเอ็ดนี่ตกใจนึกว่านับผิดหรือว่าเรารเดี๋ยวเดี๋ยวผ่างอนนะก็มันเหมือนแบบอยู่กันเป็นความเป็นเพื่อนมากกว่าแล้วพอเราอยู่ด้วยกันนานๆมันว่ามันยังมีอะไรให้เราต้องเรียนรู้กันเนาะการแต่งงานการมีครอบครัวมันก็ยังเหมือนแบบเป็นจุดเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งที่เราก็ยัง ยังมองไม่เห็นว <ities> <contract> <gay> ่าเราจะเออไปด้วยกันยังไงแต่ตอนนี้ทุกวันนี้เราแฮปปี้กับการที่เรายังทํางานเรายังดูแลครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ้ปุบปับเรพร้อมไหมยังปุบปับมาปุ๊บไม่มินว่าเรื่องพวกนี้เราต้องคุยกันก่อนคือไม่ใช่อยู่ดีเขาปุบปับหรือว่าเราปุบปับเออมันเป็นเรื่องที่เราต้องคุยกันก่อนแล้วก็ต้องกลับไปคุยกับพ่อแม่เราด้วยว่าว่าจะพร้อมแค่ไหนมินว่าแม่ไม่น่าจะน่าจะต้องหลุดอ่ะถ้าคุย ล่าสุดก็เห็นเราไปคอนเมต์ยินดีกับกูหมาคิมใช่ยินดีจริงๆค่ะก็จริงๆก็เคยคุยกับคิมคิมก็บอกว่าเราไปก่อนแล้วก็บอกเขาไปก่อนจริงเหรอเหมือนล่าสุดไปงานงานแต่งใครพี่มาพี่มากลางเออที่เป็นเพื่อนเจ้าสาวก็คือแบบเหมือนตอนนั้นคิมก็ยังดูแบบยังดูไม่รู้ว่าจะใ้ชานอะไรอ่เงี้ยคือแบบว่าก็ต่างคนถามถามถามกันว่า เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยมี่กเลยบอกครับมีไม่ใช่แล้วเลยแต่เธอไปแล้วใช่เขาเคยเขาเือนแบบว่าเขาดูเขาดูพร้อมกับหนูอะคือคู่หนูยงหนูยังรู้สึกว่าภูผาเขาเป็นน้องเล็กของบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังรู้สึกว่าเออเราก็ทั้งคู่ก็ยังต้องแบบเรียนรู้ซึ่งกันและกันอีกอะไรอย่างเงี้ยไปมันมันมีคาถามหนึ่งในโซเชียลมินจะไปร่วมกันแต่งหรือเปล่าไปสิถ้าเขาเชิญนะถ้าเขาเชิญก็ก็ยินดีจะไปอยู่แล้วค่ะ ทุกคนก็แบบแฮปปี้ยินดีกับพูกเขาดู้ยินดีค่ะยินดีโอเคนะเรบร่อ,อนมาแถวแถว